เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นสกินปืน XM8 ทั้งเกมนี่เลย skin ที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็คือ skin ที่ผมจับอยู่นะฮะแน่นอนว่า skin นี้เพิ่งเข้ามานะครับมันเข้ามาในโหมดรังผึ้งนะฮะแต่ว่าผมมีเรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งค่าสถานะก็ค่อนข้างสนใจมากๆและวันนี้ผมก็จะเอา skin นี้ไปตบพวกเด็กกระโปงกะโหลกกะลาที่ฝีมือไก่ไก่กากา <laughs> เดี๋ยวมหาเทพโจโจ้จะจัดการทั้ง map ให้ดู <laughs> อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับคุณดูเดี๋ยวพี่จะเล่นให้น้องๆได้ดูว่า skin XM8 นี่มันโนหนึ่งเสมอ โอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ในเกมโง่ๆกันเหมือนเดิมอ่ะเอาเป็นว่าผมต้องหา skin XM8 ให้เจอนะครับและแน่นอนตอนที่เราต้องการเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นนะครับผม เหนื่อยใจจริงๆเลย โอ้โห แม่สุดระยะนะพวกมึงไม่งั้นมึงตายแน่เฮ้ยมีคนลง ยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงรอกูก่อนมึงจะไปไหนมึงรอกูก่อน จะไปไหน ฮะ ไปไหนเอ้าทำไมรถมันแตกเร็วจังอ่ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอุ้ยอุ้ยมีคนมา มีคนมาอีกครับยังไงก็เก็บไอ้นี่ก่อนปั๊บไปหนึ่งที <laughs> มาเล่นกวนตีนจังวะไอ้เนี่ย เอ้าตัวนั้นอยู่ไหนเหรอวะ อยู่ไหนเฮ้ยมันมาโอ้โห เอาหมัดมาด้วย มึงก็เฟี้ยวเกินเฮ้ยเราได้ XM8 เรียบร้อยแล้วเฮ้ยสุดซื่น เมื่อกี้มึงก็ประมาทเกินไปนะส่งไปหน้าล็อบบี้อีกหนึ่งคนนะครับไปไปเป็นเพื่อนกันเลยพวกมึงสองตัวน่ะเล่นกวนตีนชี้ผายมันประมาทผมไงเมื่อกี้ โอ้โหเดินมาดีๆอยากเอาหมัดตีผมเฮ้ หมัดแรงเท่ากับปอมจะไปสู้ปืนที่ผมมีได้ไงใช่ไหมคนดู <laughs> และในขณะนี้ผมก็จะไปประจันบานลักกันเพราะว่าได้ skin XM8 เรียบร้อยสีแดงแฉมๆสีแดงแบบจุดจาดมากผมยังไม่รู้ว่า skin นี้มันน่าไซส์หรือเปล่านะทุกคนก็ต้องดูด้วยกันว่า skin นี้มันน่าไซส์กว่า skin เวล up หรือเปล่านะไม่รู้ว่าตัวไหนมันดีกว่ากันไงประเด็นแต่ว่า skin up น่าจะดีกว่านะครับเพราะว่ามันแพง แต่ว่าบางอันแพงเพราะราคานะครับไม่ใช่ว่ามันจะดีทุกอย่างนะครับคุณดูบางอันอันถูกก็ไซส์ดีกว่าอันแพงนะครับเดี๋ยวเราไปตามหาคนกันก่อนละกันรอบนี้ เฮ้ยมีคนขับรถมา เดี๋ยวเดี๋ยวไปส่องดูแป๊บนึง อยู่ไหนจ๊ะเอ้าเอ้าอะไรขับไปไหนล่ะ อืม ลวงหนึ่งครับคุณดู อ่ะเราตั้งถิ่นฐานก่อนแล้วก็ดีดไปเลยแล้วกันนะครับมาจับ XM8 รอเลย มา มีใครอยู่แถวนี้บ้าง ชุบแชบ มีคนหรือเปล่าวะ โหมีโดนนะฮะมีคนแน่นอนแบบนี้อ่า อ่ามันกำลังยิงใครอ่ะขอแจ๊บหน่อยได้ไหมน้องเช้าเออ หายใจยังไม่ทั่วท้องก็กลายเป็นกล่องศพไปซะแล้วเอ้าเอ้ย มึงไม่ให้กูพักเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยมันจะลุมผมมันจะลุมผมจะลุมกูเหรอจะลุมกูเหรอ จะลุมกูใช่ไหม เดี๋ยวกูขอซ้ำไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวมันซึบกัน อันที่จริงก็กลัวไม่ได้คิวไงเฮ้ย อุ้ยข้างหลังก็มีไปแล้วกู speed fast ประนาบไปหนึ่งที โอ้มันมีลูกซองครับต้องระวังนิดนึงเราเข้าใกล้ระยะประชิดไม่ได้นะครับอันตราย คือบอกน้องๆเลยถ้าบวกกับคนที่มีลูกซองนะพยายามทิ้งระยะห่างนิดนึงนะครับเพราะลูกซองนี่ระยะใกล้โคตรแรงบอกเลย แล้วก็มีคนอยู่ตรงนั้นด้วย หืมหืมมันไม่ล็อกว่ะมันไม่เห็นด้วยซ้ำ เดี๋ยวผมอ้อมไปแล้วกันนะครับอ้อมข้างหลังบ้านไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆนะครับกลัวตายไงประเด็น <laughs> ถ้าตายมาเนี่ยก็ขี้เกียจกดใหม่ไง อ๋อมาเจาะไอ้วออยู่ใช่ไหมเดี๋ยวกูเจาะช่วยไม่ต้องห่วงปั๊บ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  เอ้ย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 อะไรเนี่ยอือหือแวบ speed fast ประไปกระจกไปจื้อปื้อปื้อไงตาปึ๊บอืมตายเรียบร้อยกูเกือบตาย <laughs> เกือบไม่ไหวมาแน่คุณดูโอ้เกือบตายยังเหลืออีกหนึ่งคนนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ยินเสียงมัน เดินมาผมก็ฟาร์มชิวๆไปก่อนละกันควัก XM8 มารอเลยออกไปข้างหลังก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมเดินตรงๆไปโด่งๆเดี๋ยวมันจอบไงประเด็น ไม่เห็นว่ามันไม่จอบหรอการคาดคะเนของผมมันผิดพลาดหรอครับ เฮ้ยอ่ากูเจอมึงแล้วมันยังไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงนี้นะครับ มันคิดว่าผมตายหรือเปล่า เฮ้ยชวบเก็บของอยู่เนี่ยเลยนั่นไงกูว่าแล้วโอ้ยไอ้ปึกเอ้ยเอาส่งไปหน้าล็อบบี้อีกหนึ่งคนไปไปเป็นเพื่อนกันเลยพวกมึงอะเฮ้ยผมอยากถามทุกคนว่า มันตั้งค่ายังไงวะที่ผมกดในแมปนี้ คือมันเหมือนเห็นคนที่ใส่ชุดเริ่มต้นหรือว่าแต่งตัวเหมือนบอทไงแต่ว่าเข้าไปหน้าล็อบบี้ก็คือแต่งตัวตึงๆกันทั้งนั้นนะครับไม่รู้ว่าไปตั้งค่าตรงไหนหรือว่ายังไงนะครับคนในแมปนี้ก็คือแต่งตัวแบบบอทไงประเด็นแต่อยู่หน้าที่รอเข้าเกมเขาแต่งตัวตึงจัดนะคุณดูผมเล่นมาหลายเกมแล้วไม่รู้ ไปตั้งค่าตรงไหนนะครับตอนนี้มีคนซุปกันอืมข้างหน้าเอามันซุปเสร็จแล้วไม่ทันแน่นอนแบบนี้แต่ยังไงก็ฝากทุกคนบอกพี่ด้วยนะครับถ้าใครที่รู้นะว่ามันตั้งค่ายังไงนะเดี๋ยวทุกคนลองสังเกตดูนะผมจะไปหาเอ่อคนแถวนี้ก่อนน่าจะอยู่ข้างหน้าหรือเปล่ามันแบบแต่งตัวบอทเลยผมยังงงมากว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไม่เคยเป็นนะครับหรือว่าเป็นการตั้งค่าหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับต้องให้ทุกคนบอก นะฮะเฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนนะครับบวกก่อนแป๊บหนึ่ง ยังไง ยังไงนี่เออเปลี่ยนลูกซองมา เฮ้ยแลกแลกเฮ้ย โอ้ มันล้มแต่กูตายนี่นะนี่ไงครับคุณดูแต่งตัวบอทไงเห็นไหม งงจัดเลยมาลองเอาอีกเกมให้ทุกคนได้ดูกันเลยว่า มันแต่งตัวบอทจริงนะครับเมื่อกี้ก็เสียดายนิดนึงที่ตามเมื่อกี้ผมได้ล่วงไป แลกกันไปเฉยปกติเราไม่ค่อยเห็นเรื่องการแลกกระสุนกันนะครับและผมก็ ทำมันจนได้ตั้งแต่เล่นเกม Free Fire มาผมไม่เคยเลยยิงแล้วก็แลกกันล้มอ่ะไม่เคยเออจริงๆนะ ทุกคนเคยไหมคอมเมนต์บอกด้วยผมไม่เคยจริงๆ โอ้โหยิงแลกกันเลยเฮ้ย ได้ยินเสียงคนแถวนี้ อ่าโยมบาลกำลังมาล่าหัวคุณแล้วยังไงเพื่อน จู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 อยู่ไหนจ๊ะ จูจู ฮึบ อ้าวเลดูสาวสาวดูเลอ่า มองสาวหรือเปล่าไอคนนี้มีคนครับได้ยินเสียงรองเท้ามันเดินอยู่นะครับมันอยู่ซ้ายมือผมนะจากการคาดคะเนตรงหูผมที่ได้ยินเสียง อืมนั่นไงมันโดดลงแล้วไปครับเราล่าเลยละกันอ้าวไปข้างหลังด้วยรอพี่แป๊บเนี่ยหนูเอ้าอยู่ไหนวะ เฮ้ย what's up เฮ้ยปั๊บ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  ปั๊บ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 อ้าวเจอสลามงาบไปหนึ่งเท มาเราซาร์ดเลยแล้วกันนะครับคุณดู อุ้ยลืมไป XM8 ผมอยู่ไหนวะเนี่ยมัวแต่พูดเพลินเลย อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้าอยู่ข้างบนเหรอครับ อยู่ข้างบนเหรอครับอยู่ตรงไหนครับไม่เป็นไรเราขึ้นหาเลยแล้วกันนะครับ อืม มา เริ่มประจันบานภารกิจเราเฮ้ยอยู่ไหนครับเฮ้ยโอ้โห ว้าเฮ้ยตัวกระจาย โอ้ถ้าไม่โดนหัวมันผมอาจจะล่วงได้นะเมื่อกี้ ดีที่ยังโดนหัวความคมมันอยู่ที่สายเลือดอ่ะเนาะโทษทีเด้อ อ่าตอนนี้ก็ วงฟ้าเราเป็นคนคุมแล้วนะครับที่เหลือก็คือหา XM8 นั่นเองเหมือนว่าหายากนิดนึงว่ะ XM8 โอ้โหไม่กอด ตอนที่กูอยากได้นะ มันไม่แบบมันไม่มา ตอนที่ไม่อยากได้เอ้ย มาแล้ว ถอนคำพูดครับตอนที่อยากได้มันก็น่ารักอยู่มันก็มาให้ผมตลอด ผมรักเกม พับ จี มากเลย เอ้าเฮ้ยไม่ใช่เกม Free Fire นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะอัพลูกซองก่อนละกันนะครับไปเป็นเวลสามมันถึงจะฟูดแฟตที่อัพล่ะ อ่า เอ้าชื่อผิดโอ้โหจบเลยกูอ่าเปิดตาล่าไปครับล่างานนี้ต้องล่านะฮะ อืมเวลสามเรียบร้อยใครหน้าไหนผมไม่เคยกลัวทั้งนั้นแหละในเกม Free Fire เนี่ยผมลงหนึ่งสี่หรือว่าลงหนึ่งหนึ่งหรือว่าลงหนึ่งสองไม่มีใครไหวผมแม้แต่นิดเดียวเอาจริงๆนะตานี้ผมจะทำให้ทุกคนได้ดูว่าที่หนึ่งนี่มันสร้างง่ายซะเหลือเกินนะครับเดี๋ยวน้องๆก็บอกว่าพี่โมเกินไป เดี๋ยวคอยดูละกันว่าพี่โมนี่พี่จะทำได้จริงหรือเปล่าตายเอาเฮ้ยเจ้าเฮ้ยอุ้ยไม่ตายรู้ดีกูงัดหัวก็จบแล้วเมื่อกี้จบเลยอยู่ไหนครับน้องสาว อยู่ไหนจ้าจุ๊บแจ๊บ เอ้าไปไหนแล้ววะเฮ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยเกือบตายกูตกใจหมดเลยแต่ว่าฝีมือน้องไม่ถึงพี่ไงน้องก็เลยฆ่าพี่ไม่ได้ ธรรมดาอยู่แล้วนะครับคนมันตึงอ่ะเนาะยุทธศาสตร์อันเหนียวแน่นเราต้องเข้าวงพิชิตแกนไลน์นะครับ <laughs> ไปและออกทะเลและกูกินเอ็ดโซเลยนี่ไม่มีใครกล้ามายิงกระบาลผมหรอกบอกเลยว่าแต่งตัวตึงขนาดนี้ใครกล้าแตะมึงตายกูบอกให้แค่นั้นแหละ เฮ้ย ลงอะไรตรงนั้นนะเฮ้ยตกกระจายหมดเลยนี่ มันก็ลงถูกจังหวะที่ผมมานะ <laughs> มันจะซวยอะไรขนาดนี้โอ้โหไปครับคุณดูมุ่งหน้าต่อสู่แกนไลน์นะครับ อันแน่ยิงก่อนแบบนี้กูก็รู้ตำแหน่งดีครับน้องชายปั๊บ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  เฮ้ยรัวดีอยู่นะปืนนี้แต่ว่ามันไม่แรงว่ะคุณดูน่าจะเกาะสี่หรือเปล่าเกาะสี่เกาะสามนะครับแบบนี้ปั๊บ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 นี่นี่ไงเกาะมันแตกก็เลยแบบเจาะเข้านะครับอืมเกาะอะไรไม่รู้นะเอ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปโอ้ยสุดเลยยะ แม่ เจ้าเว้ยนี่ไงเกาะมันแตกเรียบร้อยแล้ว <laughs> ยิงจนเกาะแตกคิดเอาเท่านั้นแหละอ่ะเราไปเปิดตาล่ากันต่อเฮ้ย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 มาไม่ให้สุดไม่เสียงงัดหัวไปหนึ่งทีแต่ว่า ไม่โดนหัว โดนตัวรอบท้ายนะครับ เกือบตายเลยเอาแบบไม่ให้สูไม่เสียงเลยโอ้ my god ตอนนี้ศึกสงบเราก็ต้องหาลบให้ได้นะครับด้วยการเปิดตาล่านั่นเองอยู่ในวงเหรอไอ้โนมนายจอบอยู่ไส้เป้าเรารู้นะนายจอบอยู่อ่ะตรงไหนที่มีผมตรงนั้นบรรลัยแน่นอน มีคนหรือเปล่าแถวนี้ หรือว่ามันอยู่บ้านข้างหน้าวะเฮ้ย เอ้ยอืมอืมอืมโอ้โหไอ้นี่ตึงไอ้นี่ตึงไอ้นี่ตึง ไอ้ นี่ไงคุณดูผมยังให้ทุกคนสังเกตมากว่ามันแต่งตัวบอทนะอันที่จริงมันไม่ได้แต่งตัวบอทในหน้าเข้าเกมนะครับคือแต่งตัวตึงกันหมดเลยไม่มีแต่งตัวบอทคือหลังจากเข้าเกมมาทุกคนก็กลายเป็นว่าแต่งตัวบอทเลยเฮ้ย เฮ้ยมึงลาดเป้าหมายกูเลยเหรอ โอ้เป้าหมายกูนะเนี่ยเฮ้ยมาแขนนี่มันต้องสำละ กูไม่ให้มึงรอดแน่ไอเวนมึงเอาคิวกูใช่ไหม ฮะ ไอเด็กกระโปงมึงโผล่มาเดี๋ยวนี้ กูจะไม่ให้มึงได้ขุดได้เกิดเลยกูยิงมึงได้นะกูจะแอคเลย ปึ๊บ ยังไงปึ๊บอ่ะจอบกูหรอจอบกูหรออ้าวเจ็บดิอ้าว เป็นไงเป็นไงเจ็บอะดิ ปึ๊บ เฮ้ยมันโดดลงครับคุณดูครับไปจับพื้นชืดกึดปืดตัดตึบอ้าวเกือบตายกูแอคแอคอืมแอคแล้วก็ซ้ำนะครับเราไม่ประมาทเว้ยอืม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 แต่ละครั้งผมประมาทไงก็เลยตายรอบนี้ไม่ประมาทนะครับเอาสุดฝีมือเท่าที่มี จะให้น้องคนดีหลงรักพี่ซะเลย <laughs> มันเข้ากันเฉยๆแหละมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยโอ้ตอนนี้ก็เหลือสามคนอ่าใจตัวเองวิ่งไปไหนครับ ขอจอยหน่อยได้ไหม จอแจ๊นิดนึงก็ยังดี <laughs> มึงมามึงโผล่มามันไม่โผล่มันกลัวผมไงเห็นผมแต่งตัวตึงอย่างนี้ผมก็เล่นโหดอยู่เด้อไม่ได้กากนะครับบอกให้อยู่ไหนจ้าน้องสาว เฮ้ยอยู่ในบ้านว่ะคุณดู กระติ๊บนี่ยิงหยอกยิงหยอกแต่รอบนี้ไม่หยอกปั๊บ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 โอ้โหติดกระทะนี่นะมันหันหน้ามาแต่กูยิงติดกระทะ กูงงใจจริงๆเอ้าเฮ้ยมึงมาได้ไงเนี่ยไอ้นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงเกิน แรง แรงมากๆอุ้ยอุ้ยโอ้โหโหโหใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็นได้ไหมลูกพี่ ปั๊บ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 ซาดเลยแล้วกันนะครับแวบ ปุ้งโป้งโป้งโป้งนี่มึงอย่าซุกมึงอย่าซุกอืม เฮ้ยเหลือหนึ่งคนแล้วเว้ย เป็นไงคนดู ที่หนึ่งนี้พี่บอกแล้วซิลซิล ไม่มีใครไหวพี่หรอก คนสุดท้ายนี่พี่ก็จะแบบอ่อนให้ละกันนะเอาแบบฝีมือสัก สองสามเปอร์เซ็นต์ ละกันเพราะว่าคนท้ายนี่ย่อมกากเสมอ ดูเอาละกันฝีมือ สามเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูปับแป๊บแป๊บแป๊บยังไงก็ตายซิวซิวมาเด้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 นี่แน่นี่แน่มาเด้มาเด้เฮ้ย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  ไม่น่าเลยกู <laughs> ไม่น่าเลย แต่ยังดีก็ได้สิบคิวไปนะครับ XM8 เราปัดขวาเพื่อหวังผลเลย แรงจริง โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับสกิน XM8 ของเพ ก็แน่นอนว่า XM8 นี้มาขายรอบสองแล้วนะครับ ผมไม่ได้สุ่มให้ทุกคนได้ดูนะคลิปนี้เพราะว่าผมมีเรียบร้อยแล้ว สีอื่นผมไม่ต้องการนะครับ สีแดงมันเป็นสีที่แพงที่สุดและดีที่สุดนะครับ ทุกคนคิดว่า XM8 สีแดงกับ XM8 Well Up อันไหนดีกว่ากันทุกคนคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่จะเอาลงนะครับ โอเคนะครับ ก็จากลากันไปแล้วซาฟีไฟที่น่ารักกันทุกคน บ๊ายบายนะครับ จูบูจูบู